เออเออขุดหลุมแล้วก็เดี๋ยวเอานี่ใส่
นี่ครับ สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมือง' ราษีไศลครับนี่สาวญี่ปุ่นครับ
ไว้
เพิ่นมาปลูกต้นไม้ครับ
เออ
นี่อยู่โคกหนองนาครับ บ้านหนองคูครับ
นั่นละ
อืม
กด
นี่ครับ เนี่ยเพิ่นมาปลูกไว้
อืม โอเค
อืมเป็นของเพิ่นครับ
อ่ะ โน่น ไปไล่ไป มาปลูก
สวยๆครับสวยๆครับ แล้วเป็นนักศึกษาบ่ไง
นักศึกษาครับ
ในนักนักศึกษาครับเพิ่นเป็นนักศึกษาจากประเทศญี่ปุ่นครับ
เออนักศึกษาจากประเทศญี่ปุ่นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
อืม มา มาแลกเปลี่ยนครับมาเบิ่งสวนครับเพิ่นมาเบิ่งสวนครับ นี่สวน
กิจกรรม โคกหนองนา
กิจกรรมของเพิ่นครับโคกหนองนาครับ
นาบึงบุญ
นี่
เออแกะเลย นี่เลย
นี่ครับ เพราะว่าเจ้าของสวนเพิ่น คือว่า ปลูกให้เบิ่งครับแล้วก็เพิ่นก็สิปลูกเพิ่นเองครับ
ต้นกาแฟโรบัสต้า
No.
ต้นกาแฟครับ
全部出してたよね。うん。
ใส่ ใส่หมดเลยเหรอเฮีย
เออใส่หมดเลยก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อใส่ใส่หมดเลย นี่คือใส่หมด
เออนั่นแหละใส่เลยแล้วก็ขุดหลุม
どこだっけ。もやし。もやし。ここに。
เมืองไทยสนุกไหม
待って、ミミズおる。あ、ごめん。
พูดไทยได้ไหม
だよね。
พูดไทยได้ไหม ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้นี่หน่อย
เนี่ย
นี่หน่อย
ได้นิดหน่อยพูดไทยได้นิดหน่อย
นี่หน่อย
ใส่ได้นิดหน่อย
พยายามหน่อยนะ อาจจะได้แฟนไทย
ได้นิดหน่อย
เออพูดได้นิดหน่อย
นี่หน่อยนี่หน่อย
อืม อืมนิดหน่อย นาฮักครับนาฮักสาวญี่ปุ่นครับ
เออ อ่า
อืมเพิ่นมาโคกหนองนา
one two three four five six
ครับ อืม อืม
ปลูกยากไหม
เขาเขา เขามาเรียนอยู่ไสเฮีย
ฮะ
เรียนอยู่ที่ไหน
เออเกษตรเออกรุงเทพ
อ๋อเรียนอยู่เกษตรกรุงเทพ
เกษตรศาสตร์
อ๋อเผื่อเผื่อจะไปทำอย่างนี้นะ
ปลูกยากไหม
นี่ครับเพิ่นมาเรียนรู้ครับ เพิ่นเพิ่นมาจากเกษตรครับของกรุงเทพครับ
ยากไหม
เนี่ย
Difficult
อืม
ไม่ยาก
อืมคือคือว่า ไม่ยากเขาบอก
อะไรล่ะหลุมอยู่ตรงไหนล่ะ
นี่ครับ อ๋อมาพักสองคืนแล้ว
เมื่อคืนคืนหนึ่ง
อ๋อเมื่อคืนคืนหนึ่งอีกนี่คืนหนึ่ง
อืม อืม
อืมนี่เป็นคืนที่สอง
เออคืนนี้คืนที่สอง เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะกินหมูกระทะ
อืม แล้วก็จะไปไหน
ไปอำเภอไปสรุปงาน
อ๋อสรุปที่อำเภอแล้วก็
อืม เข้ากรุงเทพ
เข้ากรุงเทพมามารถอะไร
มารถตู้จากสนามบิน
อ๋อมารถตู้จากสนามบิน
ญี่ปุ่นมาลงดอนเมืองแล้วจากดอนเมืองมาลงอุบล
อ๋อญี่ปุ่นมาลงดอนเมือง
อืม
จากดอนเมืองมามาลงอุบล
เอออุบล
แล้วก็ต่อ
เออ
แล้วใครจะไปส่งเนี่ยเฮียเหรอ
เออเดี๋ยวรถตู้มารับ
อ๋อจะเอารถตู้มารับ
เขามีอาจารย์มาด้วยสองคน
อ๋ออาจารย์มาด้วยสองคน อืม
โอเค
นี่ครับ
หันหน้ามา
อืม
งาม
หน่อย นั่งลงก่อน
งามงามอ่านั่งลงนั่งลง
sit down ก่อนหันหน้ามา
อืม
โอเค
น่า
sit down โอเค ลุงหันหน้ามา
นาฮักครับนาฮักครับนาฮักอืม
เออ ปลูกต้นกาแฟ
เนี่ย หน้าตาบ่คือคนไทยอยู่
อืม
เท่านี้ <laughs> สวยครับ
สวยสวยสวย
สวยไหม
สวยครับ
สวยสวย
สวย
อืม
beautiful
เออ
โอ้เพิ่นเว้าได้ตัวดีเพิ่นเว้าได้ตัวนี้วิถีฟูเพิ่นว่าเออโอ้ย
ได้ ที่ได้
เออ
ต้นนั้นเหรอพ่อ ต้นนั้นสวยแล้วบ่
อืม
ต้นนี้กระปูบ่
นี่ครับเพิ่นสิให้ปลูกยาวเลยครับ
หืม
อืมปลูกหมดเต็ม
ปลูกปลูก
ปลูกหมดเลย
สวนนี่แหละ
อืมปลูกหมดเลยครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวไปเอาจอบมาขุด
นี่คือ
อืม
เอ่อกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษ
เอ่อกาแฟยังพี่เพ่น
by กาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษ
โรบัสต้า
อ่า
by นักศึกษา Japan
เออนักศึกษาเจแปนนี่ครับคือนักศึกษาเจแปนครับ
student student Japan
เออเออที่นี่เก่งครับพี่เพ่นเพิ่นเว้าเก่งครับเพิ่นเว้าได้ครับ แต่อันให้ผมบ่
พ่อใดพ่อใดพ่อใดงูงูป้าป้า
เรียบร้อยครับ อืม คือเรียบร้อยเลยครับ
นิดหน่อย นิดหน่อย
เออนิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
บอกกันนั้นบ่าววิเชียรก็สิบ่ได้ถ่ายถ่ายถ่ายรูปเด้อครับนี่คือว่า
นิดหน่อย
ถ่ายกล้องไว้ครับนี่
ปลูกง่ายง่าย
คือว่าเพิ่นอยู่ญี่ปุ่นครับ
มันอยู่ญี่ปุ่นจ้ะ
เพิ่นมาเมืองไทยครับ
ไม่เคยปลูก
อืมเพิ่นบ่เคยปลูกครับ
เออไม่เคยปลูก
คนบ่เคยปลูกผักเลย
บ่เคยปลูกอิหยังจักอย่างครับ เพิ่นมาทดลองครับ
มาเรียนรู้เรียนรู้
อืมเรียนรู้เรียนรู้ครับ คือว่าเพิ่น
โอ้
ทางวิทยาลัยเกษตร
เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนวิทยาลัยเกษตรสี่เดือน
มาอยู่
อ่า
แล้วก็มาเรียนรู้วิถีเกษตรบ้านเรา
เออชนบท
เออ
วิถีชนบทอืม
อืม อืม
บริบทบ้านเรา
เออ
ก็เลยมาที่ศูนย์
สุ
การเรียนรู้ศูนย์ศูนย์ไอ
ของไผครับ
เศรษฐกิจพอเพียงของลุงเปียกค่ะ
เออ ของลุงเปียครับอืม
บ้านน้องคู่บึ้งบูนจ้าอบตปอจ้าอืม
เออ นี่ล่ะ สุดยอดครับ
มาได้เลยค่ะ
เออมาเบิ่งครับ มาเบิ่งครับ
ไปมาเบิงได้เบิดค่ะ
อืมงามครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อยู่นี่งามครับ งามอีหลีครับ
เอาจอบมาที่เดี๋ยวขุดตรงไหนอีกหน่อยป่ะทางนู้น
จ้า
อืม
แล้วก็เลือกต้นมา สบายสบาย นั่น อืม โอเค เยี่ยมเยี่ยม
เก่งแล้วเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยม
เก่งเก่ง
เยี่ยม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 
บอกแล้ว ผมบอกแล้ว
หืม
ผมบอกแล้ว
บอกแล้ว
ต้องศึกษาไปเรื่อยๆ
ศึกษาไปเรื่อย
อาจจะได้แฟนไทย
หันหน้ามาหน่อยจ้า หันหน้ามาทางนี้หน่อยจ้า อ้าว น้อง
อ่า
น้องใหม่ น้องกะคณะ
คณะ คณะกับน้องใหม่
โอเค
โอเคเอา
เนี่ย
น้องคณะกับน้องใหม่
อ๋อ
ชื่อน้องคณะกับน้องใหม่
น้องคณะกับน้องใหม่
คน คนไหนคณะ
name name nickname
คนนี้คณะ
เนี่ยคณะครับนี่นี่ไม่ครับ
นี่น้องใหม่ นี่น้องใหม่ค่ะ
ไม่นะฮัก <laughs> คณะคณะ นะฮักทั้งคู่เลยครับ
นะฮักนะฮัก
หุ่นดีทั้งคู่เลยครับ
beautiful beautiful ทั้งคู่เลย
เออ
อืม สุดยอด
เจ้า
สุดยอด สุดยอด
อืม มันต้องศึกษา
เยี่ยม
อืมมันจะได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าจะให้พูดญี่ปุ่นเราพูดไม่เป็น
อ่านี่
ถ้าจะให้พูดได้ก็คือแต่เขมรอืม
เขมรได้อยู่ใช่ไหม
อืม ไม่เป็นหรอกเฮียแต่ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
ไม่น้อย
นี่ครับ
อืม
เพราะว่าเจ้าของสวน เพิ่นมาเรียนรู้ครับเจ้าของสวนเพิ่นคือ คือให้เบิ่งครับ
เขาจอบมาเหรอ
อยากให้เพิ่นรู้วิธีการปลูกการหยัง สาวญี่ปุ่นครับมาจากญี่ปุ่นครับจากมหาลัย กรุงเทพครับ เกษตรครับ
ที่ไรเกษตรจากกรุงเทพ
เพิ่นมาศึกษาครับ นี่ครับ
เอา
จ้ะเอาคลิป
บ่าววิเชียรด้วยเออ
พี่ครับ
เอาบ่าววิเชียรส่งมาให้ด้วยเด้อ
ถ่ายไว้ดี
สวนนี้ยังดีเลยเลยครับ สวนงามแห้งครับ เขามาเบิ่งครับโคกหนองนาหนองคู่ครับ
ร่มเย็นศูนย์เรียนรู้
ศูนย์เรียนรู้ครับศูนย์เรียนรู้
โคกหนองนาลุงเปียกจ้า
อืมนี่แหละ เขามาเบิ่งเลยครับ
เขามาเบิ่งเลยค่ะ
ที่
ยินดีต้อนรับค่ะ
ติดบ่อตกปลานั่นแหละครับ
เออ ต้องบอกตกปลาเขาจะรู้ป่ะ
อ่า
ทางบ่อตกป้าเออ
เอาดินมาเพนเอาดินมา
จ้า
นี่ครับ
ให้น้อง
จ้า
เพราะว่าเราบ่เคยเฮ็ดครับเรากำลังมาครับ มาเราก็ต้องทดลองทุกสิ่งทุกอย่างครับลุง เจ้าของสวนเพิ่นให้ทดลองครับให้เพิ่นปลูกครับนี่ ผมก็อยากเว้ากับเพิ่นอยู่ครับแต่ผมเว้าบ่เป็นครับเราก็เว้าเราก็เว้าไทยบ่ได้คือกันครับ
สิบต้นเนาะ
อืม
จ้า
เราเว้าไทยบ่ได้คือกันครับ เราได้แต่อาโนนี้
พูดไทยได้นิดหน่อย
อาโนนี้
あのね。
เอออาโนนี้เอออาโนนี้
ตรงนี้แปลว่าอะไร
ไม่รู้
อันนั้นปลูกสองคนเลยบอก
เออ
เออ นั่นแหละแบบนั้น
นี่แหละ
กัน
อ้าวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน sit down sit down please
อืม อืม
โอเคอุ้ยสวยสวยอุ้ยสวยมาก
อืม
โอเค
อืม
กดไลค์ตัวเองปลูกโอเคจ้า
ส่งรูปให้น้องเขา
สุดยอด เดี๋ยวส่งรูปให้น้องด้วย
เออส่งส่งให้เขาด้วยเขาจะได้รู้
เออ
เอาโต๊ะกาแฟล่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะไปเอามาให้เดี๋ยวขุดได้อย่างอีกกี่หลุม
เออ นี่สองหลุมนี้ก็พอแล้ว
ทั้งหมดทั้งหมดปลูกกี่ต้น
หก
ทั้งหมดนะ
เจ็ดแปด
あれはない、ないかな。
เอาสิบต้นเลย
หืม
これそして
นี่เดี๋ยวปรุง
なんか違うよね、でも、植種類が。
นี่แหละครับต้องให้เราเอาจังซี่ล่ะเฮีย
สักสิบต้นเนาะ
เพราะว่า เขาสิได้ฮู้ว่าญี่ปุ่นแท้คือว่าเราเว้าบ่ได้นะ <laughs> แต่ว่าเขาสิได้เบิ่งเพจเพจของผมเลยคือว่าจังซี่เนี่ยเขาสิได้ฮู้
何個って言われたっ
นี่ครับ สวยๆนะฮะครับจากสาวญี่ปุ่นครับ
け？ろっこ。
อืม
いち、に、さん。
อะไรนะ
これ増えたよね。よん。
อืม
six
に、さん、
seven eight
โอ้
よん。
เออนับได้เลยนับได้นะเฮีย
เออเอาสิบต้น
うん。
นับได้นะหนึ่งสองสามสี่เออ
สี่ห้า
เออฮะ
ห้า
ห้าแล้วอะไรอีก
หก หก
หก
เออแล้วอะไรอีก
เจ็ด
เจ็ด
เออเจ็ดแล้วอะไรอีก
เอ่อ
แปด
แปด
เออแปดแล้ว อีกอีกอันหนึ่ง
เก้า
เก้าเออแล้วก็สิบ
เก้าเก้าเก้า
เออ
สิบ
เออ
เออนี่แหละภาษาไทยครับภาษาไทยวันละคำถ้าอยู่กับผมล่ะ
また
ยาวเลยยาวเลยภาษาไทยยาวเลยเดี๋ยวสอนให้
ภาษาไทย ภาษาไทยวันละคำ
เออ
เดี๋ยว
เอา
เจ็ดแปด
เอาหมวกออกเนี่ยครับหมวกกับปดีออกเนี่ยผมสิทายผมสิปิด
อ๋อเอาหมวก
เออผมสิปิดผมสิปิดเหรอเฮีย
นะ
อืมคือว่าให้เขาถอดหมวกออกเฮีย แล้วผมจะปิดปิดคลิปผม
เปิด เปิดเปิดเปิดหมวกหน่อยเปิดหมวกหน่อย
ผมจะ เออให้ให้ภาพมันสวยๆ
อืม เออภาพสวยๆภาพภาพภาพ
ขอขอภาพสวยๆเออวีดีโอเออนั่นแหละเออเออนิดนึง
beautiful น่ะ
น่ารัก
เออน่ารักมันจะได้น่ารักเออบอกเขาบอกเขาเออมันจะได้น่ารักเออน่ารักครับเนี่ยสาวญี่ปุ่นครับ
เออน่ารักน่ารัก น่ารัก
ผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลเอาภาพงามๆนี่แหละครับสวัสดีครับ